ถามแม่อยากกินอะไรจะมีคำตอบอยู่ร้านเดียว เอ็ม เค วันนี้คุณจะคุยกับ mama เรื่องคำพูดที่โค้ชตอนคุณเป็นลูก
อืม
mama คุณไม่เข้าใจจนกระทั่งคุณมามีลูกเองตอนนั้นมันเด็กมากไง
อ่าเด็ก
ซึ่งมันเด็กเราเราพูดถึงเด็กเลยนะ
ถ้าตอนเด็กๆเลย
เพราะตอนนี้สบายแต่สองขวบ
รุ่นสองขวบเลยเหรอ
ใช่รุ่นตอนเด็กๆแต่ว่าไม่เด็กก็ไม่เด็กขนาดนั้นหรอก
อืม
mama เนี่ยจะเป็นคนที่มีคำพูดติดปากที่คนได้ยินตั้งแต่คนเด็กเลยมันเหมือนเป็นเสียง ตะโกนข้างหูโค้ชตลอดเลยคือคำว่าช้าๆค่อยๆโค้ชช้าๆ
ช้าๆค่อย
โค้ชค่อยๆแล้ววันนั้นอ่ะโค้ชพูดคำนี้กับสบายว่าสบายค่อยๆเดิน ช้าๆค่อยๆเดิน
ๆอ่ะ
เราก็คิดถึง mama
อืม
มาจำได้ไหมมาชอบพูดคำนี้กับโค้ชตอนไหนบ้าง
ตอนเป็นเด็กเวลาเขาจะทำอะไรที่รู้สึกว่ามันเสี่ยงเกินไปเช่นสมมุติว่าเวลาเราเดินอยู่ในที่ที่มันเป็นถ้าเป็นพื้นที่เป็นเบาะเป็นอะไรม้าก็จะไม่ค่อยจะต้องใช้คำนี้แต่เวลาเราออกไปข้างนอกเราไปเจอหินเกิดเจออะไรที่มันคิดว่าจะล้มแล้วก็มีบาดแผลหรือมีอะไรก็แล้วแต่ซึ่งเราคิดว่ามันนี่มันต้องช้าๆนะใช่ไหมถ้าไม่ช้าเกิดมันมีปัญหาอะไรขึ้นมา
ก็เลยจะพูดเวลาเดินที่อันตรายถูกไหมเหมือนกัน
เออ ใช่ใช่อะไรที่มันรู้สึกว่ามัน
เหมือนกันเลยเวลาสบายเดินนอกบ้านที่มันเป็นพื้นไม่ค่อยเรียบอะและเป็นพื้นแข็งที่รู้ว่าเราเห็นพื้นแข็งที่มันเป็นหินสักๆลงไปคือ่ถลอกแน่นอนอะ
อืม ล้ม ใช ใช่
เราก็จะบอกแล้วว่าช้าๆค่อยๆ
เดินช้าๆค่อยๆจริง
คนก็เลยพูดจนแบบติดปากแล้วเออแปลกดี ขอบคุณนะครับ
โอเคมาเสิร์ฟเลยนะมีทุกอย่างจริงๆเลย
โอ้โห นี่ เอ็ม เค ทีเด็ดหลายหลายคนไม่รู้นะบอกก่อน เอ็ม เค เนี่ยเขาจะมีอันนี้ก็คือผักกาดขาวเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูผักกาดขาวธรรมดาก่อนนี่คือใบใหญ่ๆถูกไหมที่มันจะเป็นใบใหญ่ๆอย่างนี้ถูกไหมแล้วเขาจะหั่นท่อนให้แต่นี่ทีเด็ด
พรีเมียม อืมอืมอืม อืม สั่งพิเศษได
ถ้าคุณบอกเขาว่าขอยอดยอดอ่อนๆมันจะเป็นแบบนี้อันนี้คือหลายๆคนไม่รู้นะครับเทคนิคนึงในการกินอยากได้แบบนี้บอกเขาได้นะเขามีแล้วคุณก็จะได้แบบนี้ลงไปได้เลยเห็นไหมโอ้โห
้ ไม่มี นี่เราสั่งตลอดเลยนะเวลาบ้านเรามาเนี่ยเราจะสั่งเอายอดๆอ่อนๆ
ยอดยอดอ่อนๆ ใบใบเยอะๆหน่อยๆอันนี้หลายๆคนไม่รู้เฮ้ย
อืม
mama วันหนึ่งอ่ะเด็กมันวิ่งมันก็ต้องล้มอยู่ดีอย่างสบายวันหนึ่งก็ต้องล้มแล้วก็ต้องเป็นแผล mama ตอนนั้นม้าม้าทำใจห้ามยังไงที่จะต้องให้ลูกไปเผชิญชีวิตมาเข้าใจคุณป่ะบางอย่างเราแบบเห็นเลยว่าเดี๋ยวต้องล้มแต่ก็ต้องแบบ
ใช่
กัดฟันอ่ะมีวันไหนไหมที่ม้าเห็นเลยว่าเดี๋ยวอันนี้โค้ชไปคุณต้องมีอุบัติเหตุแน่นอนแต่ม้าก็ต้องปล่อยเล่นโรลเลอร์เบลดอย่างเงี้ย
ตอนที่เวลาโค้ชเล่นโรลเลอร์เบลดครั้งแรกเนี่ยม้าคิดว่าม้าไม่ใช่ไปว่าอย่างเดียวม้าจะมีไอ้หมวกกันน็อกแล้วก็มีไอ้สนับมือสนับเท้าให้อะ
อ่ามีสลับ
ตอนนี้พอถึงเวลานั้นน่ะม้าว่าถึงตอนนั้นน่ะโค้ชต้องไปรับผิดชอบแล้วหมายความว่าม้ามีสิ่งที่ป้องกันให้โค้ชอยู่ในระดับหนึ่งอาจจะล้มมีการกระแทกอันนั้นอาจจะเจ็บแต่อาจจะไม่ไม่ได้อันตรายขนาดนั้นก็คือว่าต้องปล่อยอันนั้นก็ต้องปล่อย
มีสลับไม้ อืม อืม ก็ต้องปล่อย
ม้าตอนเด็กๆเนี่ยม้าจะปล่อยโค้ชเยอะเลยนะบางอย่างม้าคิดว่าพูดไปอาจจะต้อง
อืม
ไม่มีประโยชน์อะแล้วอีกอย่างทำให้โค้ชไม่สร้างสรรค์ในชีวิตด้วย
อืมอืม
คิดว่าอย่างนั้น
บ้านเรานี่เราไม่ลวกบะหมี่เนาะ
ไม่ลวก
บะหมี่มันโอเคแล้ว
เขาลวกมาดีอยู่แล้วบะหมี่ของเขาลวกมาเส้นพอดีพอดีเลยแล้วเวลากินกับพวกเครื่อง
อืม
เอ็ม เค เนี่ยพวกเป็ดย่างหรือหมูแดงเนี่ยบอกได้เลยนะ เอ็ม เค เขาเป็นที่หนึ่งอยู่แล้ว
อืมอร่อยแต่บางคนชอบลวกนิ่มๆอ่ะบะหมี่อ่ะ
เดิม อืมแล้วแต่คน
แล้วแต่คน อืมอร่อยเหมือนเดิมนี่บ้านเราเลยนะถ้า mama มาต้องกินนี่เลย
อืมเกี๊ยวกุ้งลูกชิ้น
เกี๊ยวกุ้งแล้วก็ลูกชิ้นกุ้งเฮ้ย
ใส่ครึ่งก่อนนะ
ขอชมได้ป่ะลูกชิ้นกุ้งเขาอร่อยที่นะมา
ใช่ตั้งแต่เด็กจนโต เอ็ม เค ก็ยังกินกันประจำอยู่เลยนะ
เออ
มาว่ามาตรฐานเขาแล้วก็ดีขึ้น
กูว่าเขาดีขึ้นลูกชิ้นกุ้งอันนี้ชื่นชมเลยว่าลูกชิ้นกุ้งดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
ดีขึ้นดีขึ้น ดีขึ้นเห็นไหมเรามาก็จะใส่อย่างละครึ่งก่อน
อย่างละครึ่งก่อนบ้านเรากิน
เออที่เราบ้านเราต้องกินอย่างละครึ่งก่อน
อย่างละครึ่งก่อนเดี๋ยวมันเต็มหม้อเกินไปอ่าครึ่งหนึ่ง
เลย อืม ค่อยๆลวกมันจะอร่อยขึ้น
อีกคำหนึ่งที่โค้ชตอนนี้โค้ชพูดบอกกับสบายบ่อยแล้วคิดถึงมามาคือคำว่าระวังสบายช่วงนี้อยากขัดกิน
อืม
ถือแก้วถูกป่ะเขาอยากจะถือแก้วเองแล้วก็แบบกินเองแต่เรารู้ว่าแก้วนี้มันแตก
อ่าอืม อืม อืม
ใจหนึ่งก็อยากจะเป็นห่วงอยากจะช่วยอีกใจหนึ่งก็อยากให้เขาได้ทำฝึกด้วยตัวเอง
อืม อืมต้อง balance นะ
ใช่มันก็เลยทำให้แบบเหมือนเราต้องคอยบอกเขาว่าระวังระวัง
อืม
ระวังทุกอย่างคือต้องเคยพูดจนแบบติดแล้วพอคนพูดเขาคิดถึง mama อีกว่า mama ก็เป็นหนึ่งในคำที่มาพูดกับคนบ่อยว่าให้ระวัง
อืม
เดี๋ยวอันนี้แตกระวังมันร้อนเราจะ balance ยังไงดีระหว่างที่เราก็อยากให้เขาระวังแต่เราก็ไม่อยากให้เขาไม่กล้าที่จะทำอะไรอ่ะ
มาว่าเวลาโค้ชเลี้ยงลูกไปเรื่อยๆนะโค้ชจะรู้เลยว่าลูกเราเนี่ยมีความเขาเรียกว่ามีความดื้อขนาดไหนถ้ามันดื้อมากๆมันไม่ค่อยฟังหรอก
ต่อให้เตือนว่าระวังไงก็ทำอยู่ดี
คือ ใช่ก็ทำอยู่ดีแต่นี่เวลานี้เราพูดเราก็ต้องดูลูกเราว่าเขาชอบไหมถ้าเวลาการที่เราพูดซ้ำพูดซากพูดบ่อยๆย้ำๆเนี่ยเด็กบางคนมันไม่ชอบแต่เวลาเรานานๆถ้าพูดเรื่องนี้ถึงว่าเฮ้ยระวังนะแต่ไม่ใช่เฮ้ยระวังนะเว้ยระวังระวังคือเหมือนกับพูดไปแล้วมันก็เหมือนกับหูทวนลมไปแล้วอะ
อื ม เข้าใจ
ถ้าเด็กเล็กก็แบบนึงแต่ถ้าเด็กโตการพูดเนี่ยเหมือนกับเราหวังดีแต่กลายเป็นว่าเราพูดซ้ำพูดซากอะพูดน่าเบื่อ
อืมอืมเข้าใจ
เข้าใจไหมจากความหวังดีมันกลายเป็นความน่าเบื่อ
อืม ก็เตือนเขาแต่ว่าอย่าเตือนบ่อยไปเนาะเด็กมันจะเบื่อเนาะ
ใช่ใช่
ชวนคนพูดระวังก็บ่อยเหมือนกัน
เหรอ
เพราะตะบานนี่ก็โอ้จับทุกอย่างมา
อืม
วิ่งเข้าใส่ทุกอย่าง
อืม
เฮ้ย ก่อนจะไปคำที่สามเห็นน้ำจิ้มถ้วยนี้ไหมมาเรียกน้ำจิ้มอะไร
น้ำ น้ำจิ้มเต้าหู้ยี้
คนเรียกน้ำจิ้มเด็กจริงๆแล้วเรียกอะไรกันทีมงานเรียกอะไรน้ำจิ้มเด็ก
จิ้มเด็ก
น้ำจิ้มเด็กใช่ไหมถามเอ็มเคหน่อยสิว่าเขาเรียกอะไร
แต่บางที
ใช่ไหมน้ำจิ้มเด็กใช่ไหมเพราะตั้งแต่เด็กเวลากินต้องกินน้ำจิ้มตัวนี้น้ำจิ้มเด็กเพราะมันไม่เผ็ดก็เลยเป็นน้ำจิ้มเด็ก
อ่า สมมติม้าใส่อย่างนี้แล้วใส่พริกเผ็ดๆเนี่ยเวลาจะลดความเผ็ดม้าก็ใส่น้ำจิ้มเด็กลงไปหน่อยหนึ่ง
อ๋อมาเอาน้ำจิ้มเด็กผสมเข้าไปในน้ำจิ้ม เอ็ม เค เหรอ
ใช่เพราะว่ามันหอม
เฮ้ยแจ๋วอ่ะ
เนี่ยเห็นไหม
เออเออเออมันก็เหมือนเราเติมเต้าหู้ยี้เข้าไปในถ้วยนี้ไง
รสชาติ ใช่มันทำให้มันมีรสชาติของความเอ่อละมุนขึ้นมา
ใครชอบเต้าหู้ยี้ก็เติมแบบ mama ได้ก็คือวิธีการมาเอ็ม
ใช่ใช่ใช่
เค สั่งน้ำจิ้มเด็กเพิ่มแต่ก็ใส่เข้าไป
ใส่น้ำจิ้มเด็กเพิ่มใช่แล้วก็รสชาติกลมกล่อมแล้วก็ได้ได้กลิ่นทั้งเต้าหู้ยี้ได้กลิ่นความ
เฮ้ยดี ลงตัว
ลงตัว
โอ้โห
อืม
แล้วก็อีกน้ำจิ้มหนึ่งที่มีที่นี่หลายๆคนไม่รู้นะคือพอนสึ
อืม
เอ็มเค มีพอนสึด้วยนะ
อ๋อมีพอนสึด้วยเหรอโอ้
ใช่เวลาไปกินกับเนื้อวัวไงแม่
ก็เป็นสไตล์แบบเขาเรียกว่าอะไรนะกลิ่นของญี่ปุ่นขึ้นมาเลยนะ
ใช่ถูกต้องเวลากินกับเนื้ออร่อยคำที่ถาม
บอกเลยไง
เพียง
เพียงเจ็บปวดหรืออะไรขึ้นมา
เวลาเจ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ยปุ๊บ
อ๋อ
อ่ะ
ทาดิ
ทำไง
เพียงหายไหม
หาย
ทำ
งงตอนเด็กอะเพี้ยงหาย
อืม
แล้วเราก็เปลี่ยนเรื่อง
ใช่ใช่ใช่
เปลี่ยนเรื่องมาเพี้ยงเขาบ่อยมากเลยเมื่อก่อนเด็กๆเขาเพี้ยงบ่อย
แล้วแล้วทำไมเพียงเสร็จแล้วม้าก็บอกว่า กินน้ำคำหนึ่ง
กินน้ำเย็น mama นี่คือจิตวิทยาตลอดมีอะไรไม่รู้ปวดอะไรไม่รู้กินน้ำเย็น
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แล้ววันหนึ่งอะสบายเขาก็เหมือนเขาเขาไปชนอะไรเงี้ยเขาก็ร้องแค่เขาเดินไปสบายเพี้ยงเป็นไรไหมเขาดูดูแล้วไม่เป็นอะไรมากคือเด็กบางทีชนเนี่ยบางทีไม่ได้ไม่ได้อะไรนะแต่ของตกลงมามันดังตกใจ
ร้องไห้ อืม ใช่ตกใจมากกว่า
เราก็เลยแบบเพี้ยงหายยังของตกแล้วทุกอย่างโอเคแล้วเพี้ยงปุ๊บหายปั๊บ
โอ้โหแต่จริงๆมันเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งมาว่านะเวลาเราเจ็บปุ๊บเราก็ยังรู้สึกว่าโอ้มันเจ็บกันนี้แต่พอเราเบี่ยงเบน
เพี้ยง ยังไงอ่ะ อืม
ประเด็นให้เขานิดหน่อยแล้วก็ทำให้เขาสบายใจว่ามันไม่มีอะไรเราอยู่ใกล้ๆเขานะทำให้เขาอุ่นใจไง
อืมอืม
เกิดความสบายใจเกิดความรีแลกซ์มันทำให้รู้สึกว่า ไอ้ความกลัวหรือความเจ็บอะไรมันหายช่วยได้เยอะเลยนะ
มันจริงเพราะว่าล่าสุดมาคุณเล่ามาฟังจำได้ไหมที่ขาคุณเป็นแผล
อืม
แล้วคุณต้องไปหาหมอแล้วหมอก็จะทำการตามแผลเขาก็บอกว่าเจ็บนะคือมันต้องฉีดยาชา
อืม
ยาชาฉีดฝ่าเท้าเนี่ยมันฉีดเส้นประสาทไงปรากฏว่าอิงอ่ะอุ้มสบายมาอยากให้เฮ้ยเหมือนกับว่าเขาเห็นว่าคนเป็นพ่อพ่อมาหาหมอลูกเห็นว่าพ่อไปหาหมอลูกจะได้ไม่กลัว
อืม อืม อืม
กูก็เลยแบบนั่งแบบอ้าวสบายมาเหรอลูก แล้วก็เหมือนอย่างเงี้ย
เป็นฮีโร่เลย
โอ้ยฉีดเนี่ยคุณหมอรักษาปะปีเนี่ยเดี๋ยวปะปีก็หายแล้วนะไม่เจ็บ เจ็บแต่ไม่เจ็บ
จริงเหรอ
โอ้ยเนี่ยสบายเลยปะปีสบายเลยคือเหมือนเราไปหาหมอเราก็ต้อง
อืม
ไม่กลัว
อืม
ด้วยอ่ะให้ลูกดูแม้กระทั่งเราเจ็บเราก็ต้องไม่กลัวเพราะกลัวลูกกลัวไงว่าไปหาหมอ
อืมใช่ใช่
สบายเจอคุณหมอเลย happy มากหลั่นล้า
อืม
หมอตรวจอะไรก็ happy เพราะว่าเห็นว่าเราไม่มีไม่กลัวนี่
เขาเรียก
ของกินนี่คือทีเด็ดอันหนึ่งที่ต้องสั่ง
ก็หยุดหยุดก่อนได้ไหม
มาอยู่ได้ไม่อยากกินเหรอกินอะไรอ่ะ
มาขอพักกินหน่อย
ได้เลยหิวเหรอเชิญ
ไม่ได้หิวแต่อยากกิน
ได้สิ
แหมดูอาหารแบบเนี้ยแล้วโค้ชจะให้มาแบบครึ่งครึ่งกลางๆได้ไงวะ
ได้ได้อ่ะคัดหนึ่งก่อนโอ้โหแจ๋วมากินก่อนเขาพูดได้ไหม
หืมไม่ได้ แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ได้
กินจะได้อร่อย
ตามมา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 พูดครับ
กำลังจะอร่อยอร่อยก็หยุดหยุด
โอ้โหจริงจังมากงง
ใช่
กินเหมือนอยู่บ้าน
บ้านเราเนี่ยเวลาจะสั่งอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าอาหารอะไรที่จะไปที่บ้านเนี่ยคือสิ่งแรกที่จะสั่งคือ เอ็ม เค ก่อนเหมือนกับอาหารกลางอะที่ทุกคนไม่ต้องถามว่าคนไหนชอบคนไหนไม่ชอบเพราะทุกคน
อืม
กินเป็นเบสก่อนแล้วใครจะสั่งอะไรอีกนิดๆหน่อยๆมาเสริม
อืม คนสังเกตอย่างหนึ่งมา
อืม
มากินสุกี้อะ กับคนสิบคนอะ
อืม
หม้อมาจากหน้าตาสิบแบบนะบางคนไม่มีอะไรเลยบางคนมีผักเยอะบางคนเขาค่อยลวกเนื้อบางคนเทหมดเลย
ใช่ใช่ใช่แต่ละคนไม่เหมือนกัน
หม้อสุกี้ไม่มีทางเหมือนกันเลยบางคนใส่วุ้นเส้นลงไปเลยบางคนไม่ใส่เส้นบางคนมีบะหมี่ลอยอยู่มันไม่เหมือนกันอะ
สุกี้เนี่ยมันกินเขาเรียกสมานฉันท์จริงๆอย่างสมมติม้าเวลาไปนัดเพื่อนกินอาหารเนี่ยม้าจะลงมติก็คือส่วนมากจะไปกินสุกี้อย่างม้าไม่กินเนื้อเนี่ยม้าไม่เคยรักเพื่อนขนาดเขาใส่เนื้อนะม้านี่โอเคฉันไม่กินเนื้อในส่วนนี้แต่ฉันก็กินตักขึ้นมากิน
ทำไมทีกับลูกไม่ยอมให้ใส่เนื้อ
ก็เราเลือกได้ไง
อ๋อ
<laughs> เข้าใจคำนี้ไหม
โอเค mama เลือกได้จริงๆเพราะว่าคำที่ mama ทำและพูดตลอดตั้งแต่คนเด็กคือคำว่ากินเลย
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยเวลาเด็กๆเนี่ยสมมติเรามีอาหารมาอันนึงเราอาจจะถามและไม่ถามด้วยซ้ำว่า
อืม
mama กินไหมหรือบางทีเราจะกิน
อืมอืม
mama จะพูดว่ากินเลยกินเข้าไปเลยกินก่อนกินไปเลยกินไปก่อนมีอะไรก็ให้ลูกก่อน
กินเลย กินเข้าไปเลย ใช่
เหมือนมีอะไรก็แบบให้ลูกก่อนอย่างเช่นปูหนึ่งตัว
ปูหนึ่งตัว
ตอนเขาเกิดมาจนเขาเป็นวัยรุ่น mama ไม่เคยกินกล้ามเพราะว่า mama จะให้ลูกกินกล้ามก่อน
อืม ใช่ตรงที่เนื้อตรงกล้ามกล้าม
แล้ว เนื้อแล้วก็พวกกันเชียงให้ลูกแต่ตัวเองจะไปแทะจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บซึ่งล่าสุดก็ไปกินปูอะสบายใช่ไหม
อืม มันง่าย ใช่ใช่ อืม
พอมีกล้ามมีอะไรเดี๋ยวนี้ก็แบบกินเลยพออิงถามว่าจะกินไหมไม่เอากินเลยให้ลูกก่อนเลย
อืม
พวกก็เลยเพิ่งเข้าใจว่าเอออ๋อเออว่ะความรู้สึกคงเป็นแบบนี้เนาะ
คนเราอะนะ คนเราเนี่ยมันเนี่ยในครอบครัวคนเรามันก็ต้องอย่างเงี้ยนะแบบว่า มันไม่ใช่ทุกคนจะต้องกินกล้ามได้หมดทุกอย่างความอร่อยเราอาจจะแค่นี้แล้วก็ให้คนอื่นเขากินใช่ไหมมันก็มีความสุขมันไม่ใช่การเรื่องกินมันเป็นเรื่องของความสุขในการให้ด้วยถึงตอนนี้เขาก็อยากให้ม้ากินกล้ามเยอะๆแล้วซื้อกล้ามไปกิน
ครับ อืมอืมอืม อืม ใช่ เดี๋ยวนี้ก็กินเพราะเขาจำได้เลยพอหลังจากเขาเป็นวัยรุ่นแล้วพอเขาเริ่มโตเหมือนมาประมาณมหาลัยเขาจำได้ว่าตอนนั้น mama เริ่มเริ่มกลับมากินกล้ามแล้ว
อ
พอคนเริ่มโตแล้ว
ืม
mama เริ่มหรือเขาทำงานแล้วม้าก็จะแบบเอาละชะตาฉันแล้วนะ
อืม
แก้มปลาของฉันแล้วนะเนื้อปูทีนี้ฉันแบบ
อืมใช่ ฉันจะเลือกได้แล้วฉัน
ตาฉันแล้วนะ
พวกเธอหาเงินกินได้อะไรเงี้ย
ก็เหมือนที่มาม่าบอกไง
ออกไปข้างนอกได้
mama ก็แบบทีนี้ mama เลือกละ mama เป็นคนเลือกละอีกคำหนึ่งคำสุดท้าย อันนี้ไม่คิดเหมือนกันว่าจะถึงวัยนี้แล้วอาบน้ำเมื่อก่อนเด็กๆก็ได้ยินคำนี้จาก mama เยอะที่สุดเลยในชีวิต
อาบน้ำเร็วๆ
อาบน้ำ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 
อืม โอ้โห
จนเดี๋ยวนี้เขาก็แบบกลายเป็นคนที่พูดคำว่าอาบน้ำอ่ะ
อืม
อิงก็พูดเยอะกว่าคนอีกอาบน้ำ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 
ไม่ใช่ตัวเหม็นนะไม่ใช่เรื่องตัวเหม็น
คือถึงเวลาแล้วก็ต้องนอน
อ๋อ
ก็กลายเป็นโค้ชไปเรื่อยสบายแล้วมาตอนนี้สบายคือหนึ่งขวบกับเก้าเดือน คำพูดที่ติดปากคือคำว่าไม่ แม่เขาตะโกนอาบน้ำไม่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 แล้วก็วิ่งไม่ไม่ไม่
นี่ตัวแสบกันก่อนจะถ่ายรูปเขา
โค้ชชอบมาก
เขาว่ายังไงรู้ไหมเขาไม่ถ่ายรูปนะ คือยกกล้องขึ้นมาปุ๊บ
เขาไม่ถ่ายรูปนะ นี่
มาก็งงเลยอะไร คืออะไร ปฏิเสธฉันได้แล้วเหรอ
อืม
เขารู้ความต้องการละ
อืม
ตอนนี้เราก็ต้อง วางแผนนะเหมือนกับเหมือนกับ
แล้วมัด อืม
เหมือนกับซุนหวูแล้วนะตอนนี้มาเหมือนซุนหวูเวลาเจอกับเขานะตอนนี้เราต้องรู้แล้วว่าต้อง ต้องวางแผนการรบกับเขาแล้วนะไม่ใช่ธรรมดา
ต้องวางแผนกัน แล้วลบ แล้วพอเขาบอกไม่ถ่ายรูปทำยังไงอ่ะ
ไม่ถ่ายรูปได้ถ่ายวิดีโอได้ไหมเขาก็สะอึกเขาก็อืม เขาก็สะอึกสิถ่ายวิดีโอ ได้ได้เขาบอกอ๋อได้ได้
ก็เลยไม่ไม่ได้ถ่ายรูป
ไม่ได้ไม่ถ่ายรูปแต่ถ่ายวิดีโอ
แต่ วิดีโอ เคยเป็นกันไหมเวลาแบบถามแม่อยากกินอะไรจะมีคำตอบอยู่ร้านเดียว เอ็ม เค
เอ็ม เค
จริงๆ เอ็ม เค โคตรมันเหมือน comfort zone อะจริงๆว่าหลายๆบ้านเป็นนะมันแบบกินได้ทุกเพศทุกวัยของมีคุณภาพสะอาดอร่อยหลากหลายและ
อืม
เอ็ม เค ตอบโจทย์ทุก moment ด้วยนะมาไม่ว่าจะเป็นวันแม่วันเกิดวันสำคัญต่างๆเนี่ยมาที่เอ็ม
อืม อืม
เค ได้หมดหรือแม้กระทั่งวันที่ mama อยากกินแบบวันนี้อยากมากิน เอ็ม เค ของเราก็ตามมาได้ที่ เอ็ม เค ทุกสาขานะครับ
อืม
สบายกินแล้วนะ บะหมี่หยกสบายกินบะหมี่หยกละ
เหรอ
วันนั้นใครเออส่งต่อไปรุ่นลูกรุ่นหลาน
นี่ส่งต่อเลยนะ
ส่งต่อละ
ขนาดไม่ใช่สมบัติ เอ็ม เค ไม่สมบัติของเราเลยนะเนี่ยเรายังส่งต่อได้เลยนะ
<laughs> เออแล้ว
ส่งต่อความสุขนะ
แล้วอยากรู้ยังไงคนดูเราเขามีคำพูดไหนที่แม่เขาพ่อเขาชอบพูดติดปากไหม
อืม
ลองพิมพ์บอกหน่อยว่าคำไหนที่เขาพูดแล้วยังจำได้จนถึงทุกวันนี้หรือพูดแล้วจนกระทั่งวันนี้เป็นพ่อเป็นแม่คนละ
อืม นะ
ก็ไปใช้คำนี้กับลูกตัวเอง
อ
เพราะว่าคนเวลาคนที่คนพูดคำนี้คนจะคิดถึงมาม่าป๊าป๊า
ืม อืม
อืม